ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยไปลามาไหว้
ค่ะ
อ่า
ลาแล้วเหรอคะเพิ่งจะมาเองแล้วตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรีกันแล้วกับพี่อิง
ครับ ค่ะ
Yeah อิ๊งค์ eat all around ครับหนีกรุงนะครับมาแล้วฮะการอะไรนะ
กาญจนบุรี
นึกว่าการนะจ๊ะ
กาญจนบุรีครับ นี่เป็นรายการที่เราขาดอาหารครับ เรากำลังหิวครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละครับ วันนี้เรามาที่ร้านครัวธรรมชาติ แต่ก่อนหน้านี้เราไปไหนกันมา
วัดถ้ำเสือนะ
อ่า
ครับเรียกว่า
คะ
มาทำ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะขอเสริมขอบุญอ่า
ครับ ขึ้นรถรางแต่เดินลงบันไดครับ
เออ
จะได้เรียกน้ำย่อยเพราะว่าตอนนี้เห็นอาหารแล้วหิวมากๆพี่อิงค่ะ
ฮะ
ครับ
เมนูแนะนำวันนี้ไม่ใช่เฉพาะของร้านนี้เท่านั้นพี่อิงยังนำเมนูดังๆร้านอื่นมา
ใช่
นี่
ด้วย
มีมีเยอะเลยครับเรามาจากนี่คือร้านครัวธรรมชาตินะครับ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ครับ
ค่ะ
นี่ที่นี่อยู่ตรงแยกแถวแถวแยกแก่งเซียนริมแม่น้ำแควใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วตรงนี้เนี่ยที่นิกถืออยู่นี่อันนี้คือไก่กระทอกครับ
ครับ
จากร้านจ๊ะเอ๋ไก่กระทอกอำเภอห้วยกระเจ้าครับ นี่กระทอกเพราะอะไรกระทอกเพราะคือเขาทอดในน้ำมัน แล้วในหม้อใหญ่ๆ แล้วแต่ก่อนใช้มือจับให้กระทอกไปกระทอกมานะ
อืมเหมือนเสียง
จนสุกนะครับ ใช่ครับนะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับนะ
อืม
แล้วก็ต่อด้วยที่นี่นะครับครัวธรรมชาตินี่เมนูไม่ธรรมดาครับ
เข้าไปหน่อย
แกงส้มผักบุ้งสอดไส้กุ้งครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาบรรจงสอดทุกทุกก้านเลยอ่ะอ่า
เขาเขาตัดผักก่อนแล้วค่อยสอดหรือสอดก่อนแล้วค่อยตัด
ใช่ครับใช่ครับ ตัดผักก่อนแล้วค่อยสอดครับ
ถ้าเขาสอดก่อนแล้วค่อยตัดเขาคงจะสุดยอดมากเลยนะฮะคุณพี่ครับ
คุณคุณพี่เก่งมากเลยนะ
แม่
เมนูที่นี่ดังหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ห่อหมกปลาทูทอด ข้างในไม่ใช่ปลาทูเป็นไส้ห่อหมกนะ
อ่า
อืม
ตัวที่เห็นอย่างหนึ่งนี่อยู่นี่เอง นี่นี่นี่คือ ปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนยัดไส้ปูครับ ตัวนี้ข้างในเป็นเนื้อปูไม่มีปลาช่อนอยู่เลยอ่า
สิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดสักเมนูเดียว
อืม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 
ใช่ครับอ่าอย่างนิกเนี่ยดูเรียบร้อย
ครับ
ค่ะข้างในสอดไส้
โอเค
ฮะ
มากมาย
โอเคครับต่อ
ร้อยก็เรียบครับนะฮะ
ต่อด้วยหอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาครับ อันนี้สุดยอดเพราะที่นี่มาจากแม่กลองใกล้มากนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ครับนี่อันนี้ตัวตัวนี้
เนื้อปู
กันเชียงปูแบบเนื้ออวบอ้วนมากผัดน้ำพริกเผานะ
ฮะ
มีหมดเลยไข่เจียวฟูใส่ใบตำลึงยำปลาข้าวสารกรอบๆนะครับร้านนี้ดังมากยังเหลือเมนูของหวานอีกสองอย่างด้วยนะครับเราเอามาด้วยนะครับ ไหนอยู่ไหนนะเมื่อกี้ที่
ยังไม่มายังไม่มา
ถูกกล่องเมื่อกี้นะครับ เรามีด้วยนะครับ คือขนมไข่หงส์ครับอ่า
ค่ะ
นี
มาจาก
่
ที่ลาดย่านะครับนี่แต่มา
อืม
คุณเอ๋สวยส่งแล้วนะฮะ
นี่ไข่หงส์เนี่ยข้างในเนี่ยโอ้้ยอร่อยมากครับ
โอ
เป็นไส้หวานแล้วแล้วไส้ถ้าตรงนี้ที่เป็นไม่มีน้ำตาลเคลือบเนี่ยเขาเรียกไส้เค็มเรียกว่าขนมอีตุยนะหรืออีตุยนะอ่า
ค่ะ ไข่หงส์อีตุย
อ๋อนี่คือไข่หงส์อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับขอขอขอจับได้ไหมครับ
ใช่ครับไข่หงส์ ใช่ครับ
อืม
เพิ่ง
อ๋ออ๋อ
อันนี้อีตุยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับอ๋อไส้เค็มไส้หวานอ๋อ
อ๋อ
ผมผมพูดคนเดียวก็ได้ครับ
อืมโอเคครับ
แล้วปิดท้ายด้วยซ่าหริ่มครับซ่าหริ่มที่นี่ของวุ้นเส้นท่าเรือเนี่ยอร่อยมากคือแบบเนื้อน้ำก็นุ่มเนียน ตัวซ่าหริ่มนี่ทำจากแป้งถั่วเขียวนี่ดูดปื๊ดดูดปื๊ดเลยอ่ะโอ้ยไปเราชิมกันเลยดีกว่านะครับ
ร้านสุดท้ายแล้ว
ร้านสุดท้ายแล้วแต่เรายังไม่รู้สึกหิวเลยอ้าว
อ้าว
ก็เรากินมาแล้วห้าเจ้านี่ครับ
พี่อิงพากินมาตลอดอะค่ะ
อร่อยทุกเจ้าเลยพี่เอง
แต่เจ้านี้รับรองได้กลิ่นแล้วมันจะหิวมากเลย เพราะว่าชื่อร้านเจ๊ณีครับอยู่ตรงสี่แยกหนองเสือตำบลวังศาลาอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีครับ
ครับ
นี่เมนูนี้นะ ดังมากใครก็ต้องมากินครับ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาชิดซ้ายเลย นี่เลย ปลาเค้าทอดราดน้ำปลา ปลาเค้ามีปลาอะไร
ป้าตัว
ไม่ใช่ปลาคัง
ปากร้าน
ปลาเค้าอย่างนี้กิโลหกร้อยนะ
โอ้
แต่ก่อนโลสี่ห้าสิบเจ๊ณีทำจนดังขึ้นมาได้นะ
พี่อิงดูมันต่างกันยังไงคะมันเหมือนกันมาก
เออ
ปลาเค้าจะเรียวๆหน่อยครับ มันจะเรียวๆแล้วปลาคังจะเป็นเห็นไหมแผ่ออกเหมือนผีเหมือนผีเสื้ออย่างเงี้ยนะครับ
เป็นชิ้นครับ
เป็น butterfly จะกรอบนอกนุ่มในรับรองว่ากินแล้วอร่อยมาก ไม่เหม็นกลิ่นโคลนเลยนะครับ
อร่อยแมงวันมากินแล้วตัวหนึ่ง
นะ แล้วที่ชอบอีกอย่างนี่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 อันนี้นี่ผัดเผ็ดไก่บ้านหน่อไม้ดอง อันนี้ก็แซ่บมากที่นี่เขาทำรสจัดนะครับ
ครับ
เลยต้องตัดด้วยผัดวุ้นเส้นนิดนึงนะ ผัดคะน้ายังมีเยอะแยะตรงโน้นฉู่ฉี่ปลาคังนะครับ
อ๋อ ฮะ
ต้มมีตรงนั้นเห็นไหมนะตรงนั้นนะอ่า
มาแล้วครับผมนี
ตรงนี้มาก่เลยแกงส้มหน่อไม้ดองปลากดคังผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้โห
อันนั้นน่าจะเผ็ดซาบซ่าเลยเพราะว่ามียี่หร่าอยู่ด้วยนะครับ
พี่ยิงพูดปั๊บนะครับเมนูอาหารลอยเข้ามานะครับสุดยอดมาก
นั่นดีครับโอ
เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ของเรานะฮะ
้ ใช่ครับ พร้อมพร้อมนางงอมส่งมาให้ <laughs> นางงามนะครับ <laughs> เราจะกินกันยังครับ
กินเลยครับหิวแล้วฮะ
อ้าวหิวแล้วครับกินข้าวได้แล้วครับ
ครับ โอเคครับ
ก็วันนี้มาก็ เมนูที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นของร้านเจ๊ณีนะครับ เป็นเมนูปลาเค้าราดน้ำปลาครับผม
ครับสำหรับผม ร้านธรรมชาตินะครับครัวธรรมชาติ เมนูที่ถูกใจมากที่สุดนะครับผมเป็น ปลาช่อน ยัดไส้ปูนะครับผมรสชาติอร่อยยอดมากครับผม
ชอบของครัวธรรมชาติค่ะก็เป็นปลาช่อนที่อัดไส้ปูมีแบบปูเนื้อปูอัดแน่นเลยค่ะ
เมนูที่ชอบนะคะก็ของร้านเจ๊ณีอะค่ะก็ชอบปลาคังทอดน้ำปลา คือมันแบบ มันเลิศจริงต้องมาลองค่ะ
เมนูที่ชอบก็คือละเอ่อ ปลาช่อน ยัดไส้ปูนะคะร้านเอ่อ ครัวธรรมชาติค่ะอีกร้านหนึ่ง
ส่วนผมชอบเอ่อ ขนม ของร้านคุณติ๋มขนมไข่หงส์ครับอร่อยมากกินกินแล้วเพลินดีเลยครับ